เอาของทานเล่นหน่อยไหม
อืมพี่ลินดูเค้กอยู่นะไปดูดิ
นี่กินขนมแบ่งกันกินอ๋อมีอันนี้ด้วยอ่ะ หนูอยากกินขนมคือสู้ตายอยากกินขนมอะไร มีไอติมตรงนู้น อยู่วางไปเอาบราวนี่เหรอ ไม่น้องไม่ปรึกษาฉันเลยวะฉันยังปรึกษาทุกคนเลยอะกินไม่ไหวฉันยังปรึกษาทุกคนเลย
อะไร
เดี๋ยวเราก็ให้เขาสั่งอาหารกันไปก่อนสำหรับเราก็ไปเดินเก็บภาพบรรยากาศภายในร้านก่อนดีกว่า ด้านข้างนี้จริงๆก็ไปต่อได้อีกนะ แต่ว่ามีคนเขานั่งอยู่เราไม่ค่อยอยากจะถ่ายติดคนเท่าไหร่ ภายในร้านเนี่ยก็มีที่นั่งให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นสะพานแต่ว่าเดินไม่ได้นะ เพราะว่าสะพานมันกำลังจะพัง
ชานมค่ะ
นะคะ
บลูเบอร์รี่ชีสพายค่ะ ชามะนาว
ขอบคุณค่ะโอ้ยเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
อันนี้ค่ะ
สำหรับเราก็ชาเขียวเหมือนเดิม
เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ
แซลมอน
อืมเหลือแซลมอนอีกอย่าง
ใช่ปะ เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ
คือร้านเขาดูดีมาก เดี๋ยวเราเรามาชิมกัน
เออ
อันนี้คือบราวนี่
ใช่ เขาทำเอง
อืมเขาบอกอันนี้ทำเองหมดเลย
อืมอร่อย
เป็น homemade
อร่อยปะอร่อย
อืมช็อกโกแลตเข้มข้นเป็นโจน
อ๋อใช้เวลาเข้มข้น
อืม
ชา
อร่อย
อร่อยเหมือนกันเหรอ
ใช่ปะ
นี่คือชาเขียวมัทฉะ บ้าน ไม่ใช่บ้าน สวนกุ้ง
โอ
ไป้จ้า
แซลมอนแซลมอนแซลมอน
เฮ้ยอร่อยอร่อย อร่อยจริงด้วย
ดีปะ
ดีดีดี
เฮ้ยแซลมอนมา
เฮ้ย อร่อย คือพอบอกว่าหวานน้อย แต่ว่ามันยังมีรสชาติแบบกลมกล่อมกลมกล่อม
กงตะกี้พูดว่าอะไร
กล่องไหนอะ
กล่อม
กล่องกล่อง
กล่องไหนอะ
แต่ว่ามันยังมีแบบรสชาติของชาอยู่อะ คือบางที่พอหวานน้อยปุ๊บ มันจืดไปเลยอะเหมือนไม่ได้กินชา สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนก๋งคาเฟ่ คาเฟ่ในสวน ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำคอก อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าเพื่อนๆ ร้านเขาก็จะเปิดเวลา สิบโมง แล้วก็จะปิด หกโมงเย็น ร้านจะปิดทุกๆวันจันทร์นะเพื่อนๆ พอเดินเข้ามาเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมาก ร้านเขาก็มีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยนะเพื่อนๆ พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยอะจนกว่าจะถึงคาเฟ่เลยเพื่อนๆ เพราะว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึงจนกว่าจะถึงคาเฟ่ ช่วงที่เรามานี้ก็ยังไม่มีคนเลยเหมาะกับการเดินถ่ายบรรยากาศภายในร้านมากๆเลยเพื่อนๆ ชาเขียวเย็นค่ะ
ชานมชาเขียวชาเขียวนม
ค่ะ
หวานน้อย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาของทานเล่นหน่อยไหม
อืมพี่ลินดูเค้กอยู่นะไปดูดิ
นี่กินขนมแบ่งกันกินอ๋อมีอันนี้ด้วยค่ะ หนูอยากกินขนมคือสู้ตายอยากกินขนมอะไร มีไอติมตรงนู้น หรือหวานไปเอาบราวนี่เหรอ ไม่น้องไม่ปรึกษาฉันเลยวะฉันยังปรึกษาทุกคนเลยอะกินไม่ไหวฉันยังปรึกษาทุกคนเลย
อะไร
เดี๋ยวเราก็ให้เขาสั่งอาหารกันไปก่อนสำหรับเราก็ไปเดินเก็บภาพบรรยากาศภายในร้านก่อนดีกว่า ด้านข้างนี้จริงๆก็ไปต่อได้อีกนะ แต่ว่ามีคนเขานั่งอยู่เราไม่ค่อยอยากจะถ่ายติดคนเท่าไหร่ ภายในร้านเนี่ยก็มีที่นั่งให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นสะพานแต่ว่าเดินไม่ได้นะ เพราะว่าสะพานมันกำลังจะพัง อุ้ยเขามีเปลด้วยอ่ะ เฮ้ยให้ตรงนี้ดูดิ นี่ มีที่นั่งข้างในแล้วก็มีเปลด้วย เปลให้นอนเนี่ย
ชานมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บลูเบอร์รี่ชีสพายค่ะ ชามะนาว
ขอบคุณค่ะโอ้ยเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
อืม
อันนี้ค่ะ
สำหรับเราก็ชาเขียวเหมือน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดิม
เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ
แซลมอน
อืมเหลือแซลมอนอีกอย่าง
ใช่ปะ เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ
คือร้านเขาดูดีมาก เดี๋ยวเราเรามาชิมกัน
อ่า
อันนี้คือบราวนี่
ใช่ เขาทำเอง
อืมเขาบอกอันนี้ทำเองหมดเลย
อืมอร่อย
เป็น homemade
อร่อยป่ะ อร่อย
อืมช็อกโกแลตเข้มข้นเข้มข้น
อ๋อใช้เวลาเข้มข้น
อืม
ชา
อร่อย
อร่อยเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คือชาเขียวมัทฉะ บ้าน ไม่ใช่บ้าน สวนกุ้ง
ไปจ้า
โอ้ยแซลมอนแซลมอนแซลมอน
เฮ้ยอร่อยอร่อย อร่อยจริงด้วย
ดีปะ
ดีดีดี
เฮ้ยแซลมอนมา
เฮ้ย อร่อย คือพอบอกว่าหวานน้อย แต่ว่ามันยังมีรสชาติแบบกลมกล่อม กลมกล่อม
กงตะกี้พูดว่าอะไร
กล่องไหนอะ
กลมกล่อม
กองกล่อง
กล่องไหนอะ
แต่ว่ามันยังมีแบบรสชาติของชาอยู่อะ คือบางที่พอหวานน้อยปุ๊บ มันจืดไปเลยอะ เหมือนไม่ได้กินชา แล้วเมื่อกี้ตอนสั่งอาหารก็เห็นที่คนเขาเขียนไว้อะ เขาเขียนว่า อาหารอร่อยมาก แต่ว่าคราวนี้เราสั่งแค่แซลมอนวาซาบิแค่นี้ ที่เหลือเป็นขนมหมดเลย
อืม
แซลมอนวาซาบิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวนก๋งแม่จะพูดสวนกงอีกแล้ว บรรยากาศจะออกแบบว่าธรรมชาติ ป่าๆอะไรแบบเนี้ย คือเราชอบคาเฟ่บ้านๆนะเราไม่ได้ชอบคาเฟ่ที่มันแบบว่า modern หรือว่า หรือว่าแบบไหนนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มินิมอล
เออมินิมอล เราชอบแบบเนี้ย
เขียวๆชอบความเขียวๆบรรยากาศแบบธรรมชาติ
เออใช่ แต่นี่คือเรามาวันธรรมดา ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ คนอาจจะเต็มตรงนี้เลย เพราะว่าแค่ขนาดเมื่อกี้ยังมีเดินมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ให้เพื่อนไปจ่ายเงินแล้วเรียบร้อย จ่ายคนเดียวเราก็ค่อยมาเคลียร์ยอดกัน หลังจากจบทริปนี้
อันนี้ทุกอย่าง
ทั้งหมดเท่าไหร่
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบบาท
ใช่ ขนมสองน้ำสามและของคาวหนึ่ง ยากกว่าเดี๋ยวยากกว่า
ต้นไม้เขาเยอะมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีต้นอะไรบ้าง ท้องฟ้าเขาสวยมากเลยอะดูดิ อ่ะ
ถ้ามันลุกหน่อยจะเห็นอะไรวะ เห็นอะไรวะ หรืออาจจะแบบอาจจะเห็นแต่ไม่เห็น
เนี่ยเขามีที่นั่งชั้นบนด้วย
เราเลือกถูกแล้วแหละลูก
ป่ะ ขึ้นไปดูข้างบนกัน หรือว่าใครอยากจะเปิดประตูออกไป เปิดประตูกระโดดลงน้ำไปเลย
เปิดประตูออกไปสู่ความเวิ้งว้าง นี่ checkpoint อาจจะอยู่ตรงนี้
นี่คือชั้นบนที่นั่ง
กูแบบมีอะไร
แต่ว่าโต๊ะกับเก้าอี้มันไม่เหมาะให้ นั่งเท่าไหร่นัก นั่งกินน่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปมากกว่า บรรยากาศบริเวณชั้นสอง
นี่ก็คือนอนเดเลย
ตอนแรกเราก็จะไปนั่งตรงนั้นแหละเพื่อนๆ แต่ว่ามีคนอยู่เต็มเลย
ฉันตกบันไดไม่ทุกข์หรอก
เออ แต่ถ้าบ้านทำชั้นสองแบบอย่างเงี้ย
ดาดฟ้าเหรอ
เออ ดูต้นกระบองเพชรดิ
คุณรู้ว่าถ่ายส้ม
อันนี้คือมันพันธุ์อะไรอ่ะ
ใช่หนูก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน ยกส้นสูงเนี่ยว่าอ๋อสงสัยมันถ่ายส้มจี๊ดอ๋อไม่ใช่ต้นกระบอง กระบองเพชรหูกระต่าย
เดี๋ยว อยากได้พันธุ์อย่างงี้ไว้ปลูกที่บ้านบ้างอ่ะ สูงๆอย่างเงี้ย
เอ้ยแกเคยซื้อไอ้นี่ไปนี่กล่องสุ่มอ่ะ
เออ แล้วมันจะปลูกได้ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันลงดินเว้ยมันต้องลงดิน
อ๋อ สรุปกระบองเพชรที่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นพันธุ์ของมันนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นคอนโดนางฟ้า เออ สำหรับใครที่ผ่านมาที่ระยองก็สามารถแวะมาได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า